บ้านส้อง channel สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่โรงแรมวังใต้จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ โรงแรมวังใต้นี้จะอยู่ติดกับแม่น้ำตาปี ซึ่งจะไหลลงสู่ ป่าอ่าวบ้านดอนแล้วก็สู่อ่าวไทยนะคะ นี่คือบรรยากาศริมน้ำตอนใกล้ค่ำแล้วค่ะ นี่ค่ะ เราจะเห็นว่าที่โรงแรมแห่งนี้นะคะ ก็จะมี ต้นไม้หรือว่าอนุรักษ์ต้นไม้ริมตลิ่งไว้ด้วยค่ะ ที่เห็นตรงหน้านี้ก็คือเป็นต้นจากค่ะ ต้นจากไว้กันคลื่นกันลมนะคะ ตรงนี้ค่ะ ต้นไม้ริมคลองนี่นะจะเห็นต้นลำพูนะคะ มีลูกห้อยลงมาค่ะ นี่ค่ะ ต้นลำพูนะคะ แล้วก็ มียอดจากค่ะ ยอดจากที่เขานำมาทำยาสูบกันค่ะ ในบรรยากาศด้านนอกของโรงแรมนะคะ ที่นี่มีความร่มรื่นมากค่ะ มีต้นไม้นะคะ ต้นไม้สวยงาม โรงแรมก็สวยด้วยค่ะ ค่ะ อันนี้เราชอบบรรยากาศที่มีต้นไม้ แบบธรรมชาติ แบบไม้ในท้องที่ ตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ ริมคลองเราจะเห็นต้นจิกนะคะ ต้นจิกริมคลองหรือว่า บางคนก็เรียกต้นกระโดนนะคะ แต่นี่เป็นจิกใหญ่นะคะ ต้นจิกใหญ่อยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะ ต้นจากเป็นแนวมาแล้วจะให้ดูลูกลำพูนะคะ ลูกลำพู พอฤดูที่มีลูกเยอะๆเนี่ยลำพูจะทิ้งใบนะคะ ก็เป็นพืชตระกูลเดียวกับโกงกางนั่นแหละค่ะ แต่ว่าลูกสามารถนำมารับประทานได้นะคะ นี่ค่ะ จะเห็นว่า ลูกนะคะ จะเปรี้ยวๆอย่างเงี้ยนี่กินกับแกงเผ็ดหรือแกงไตปลาอย่างนี้อร่อยนะคะ นี่ค่ะที่เห็นเป็นลูก แบนๆอย่างเงี้ยค่ะ ต้นลำพูนะคะ พอสุกนะคะ ลูกจะเปรี้ยวๆแล้วก็หวานๆนะผสมเปรี้ยวๆหวานๆแล้วก็มาจิ้มกับเกลือกินนะคะ ตอนเด็กๆนะเคยกินแบบนี้ค่ะ ปัจจุบันไม่ค่อยได้ทานแล้วก็หายากมากนะคะ แบบนี้ค่ะ นี่คือริมน้ำนะคะแล้วก็เป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งนี่ ต้นที่อยู่ริมน้ำเขาจะเรียกกันว่าต้นคูเลนะคะ แต่ไม่มีดอกนะปกติจะเห็นดอกเหลืองๆอะค่ะ แล้วก็ส่วนด้านนี้นะคะ ด้านนี้จะมีต้นไม้ที่อยู่ริมคลองอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่เมื่อเห็นเจอแล้วอ่ะจะ ตอนเด็กๆเคยทานบ่อยนะคะ ปัจจุบันไม่ค่อยเห็นแล้วเหมือนกันค่ะ ต้นเถาคันค่ะ ต้นเถาคันที่ว่า ต้นมีความคล้ายกับองุ่นมากนะคะ เป็นเถาแล้วก็มีอย่างเงี้ยค่ะ มีมืออย่างเงี้ยเหมือนองุ่นเลยนะคะ ก็คือ ต้นองุ่นนั่นเองคล้ายๆถ้ามองคนไม่รู้จักก็เอ๊ะต้นองุ่นทำไมมันงอกริมคลองอย่างนี้ก็คือ ต้นเถาคันนะคะ มันคันนะคะ ลูก แต่ถ้าเรานำไปแกงส้มอย่างเงี้ย มันจะไม่คันมันจะเปรี้ยวแทนค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่คือบรรยากาศริมน้ำในตอนเย็นนะคะ เราก็ ถ่ายมาฝากท่านผู้ชมกันค่ะ